ถ้าใครที่มีกลิ่นตัวน้อยนะครับเลื่อนผ่านได้เลยนะครับแต่ถ้าเผื่อใครมีกลิ่นตัวมากนะครับทางนี้นะครับมาทางนี้ครับฟังผมนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเพราะวันนี้นะครับผมเองนะครับจะ พามาแก้ไขปัญหาครับคนที่มีกลิ่นตัวน้อยเนี่ยคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณมีกลิ่นตัวน้อยนะครับการที่เราจะทราบว่าเรามีกลิ่นตัวน้อยหรือมากนะครับสังเกตได้ง่ายเลยครับถามคนข้างตัวครับ น้อยกับเราหรือเปล่าครับมักจะเข้าข้างตัวเองครับคนที่มีกลิ่นตัวฉันกลิ่นตัวไม่แรงครับส่วนคนที่มีกลิ่นตัวแรงแรงมากอันนี้เขารู้ตัวอยู่แล้วครับหลายท่านนะครับก็ยังคงใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีในท้องตลาดนะครับตลาดนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับให้เราเลือกครับแต่ถามว่ามันตอบโจทย์คุณใช่หรือไม่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์นะครับสเปรย์รีเฟรชครับ คำตอบที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ของคุณนะครับฉีดแค่ครั้งเดียวครับคุ้มกลิ่นไปเลยครับ24 ชั่วโมงครับไม่มีกลิ่นตัวทั้งวันไม่ต้องคอยซ้ำไม่ต้องคอยเติมไม่ต้องคอยพกครับผมส่วนคนที่มีกลิ่นตัวน้อยครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับคนที่มีกลิ่นตัวน้อยนะครับข้อดีนะครับคุณจะได้รับก็คือความมั่นใจครับผมแน่นอนครับว่าจะน้อยจะมาก มันก็คือกลิ่นตัวครับเมื่อใช้ไปปุ๊บครับความมั่นใจจะเกิดขึ้นครับทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในทุกๆวันของการไปทำงานหรือทำกิจกรรมอะไรก็ช่างนะครับหากสนใจนะครับสั่งใน TikTok Shop ได้เลยครับ